สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม The Legend of Neverland กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ จะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนะครับเพราะว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับมีการอัปเดตเข้ามาเนาะสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับเขาอัปเดตมาตอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็น่าจะเป็นวันนี้นะครับที่ผมอัพคลิปนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะมาขอรับของที่ผมยังไม่ได้เข้าร่วมก่อนนะครับ ถ้าใครไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรนะครับก็สามารถมารับของแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใช้เงินเนี่ยจะได้คือ กู้ได้กลับมาแค่ 50% นะครับแต่ถ้า ใช้เพชรฟ้าเนี่ยก็จะกู้กลับมาได้ทั้งหมดเลยนะสำหรับกิจกรรมที่เราไม่ได้เข้าร่วมนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกดรับมาให้หมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้กู้คืน 2,000 กู้ได้ก็กู้ไปนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมีไหม โอเคมีแค่ 50% นะครับก็กู้มาให้หมดเลย ในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามานะครับก็อันนี้เลยนะครับ ดูตรงส่วนของกิจกรรมนะครับข้างบนนะครับที่ผมวงไว้นะเห็นไหมนี่นะครับ นี่ครับก็ บางอันเนี่ยจะยังไม่เปิดนะครับจะเปิดตามเวลานะครับเรามาดูอันที่เปิดแล้วกันก่อนดีกว่านะครับนั่นก็คืออันนี้นะครับเครื่องหยอดเหรียญ ไปเราไปดูกันเลย ครับ นี่ครับในส่วนของเมืองเนี่ยจะเป็นธีมใหม่นะครับที่เขาอัปเดตเข้ามาเนาะ ถือว่าสวยงามนะครับเดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนโอ้โหมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับการอัปเดตเข้ามาในครั้งนี้นะครับ เครื่องหยอดเหรียญ กดเข้าไปนะครับ ทำยังไงครับทำยังไงไม่รู้นะครับขออ่านรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคช่างมันครับเรามาเล่นกันเลยดีกว่า <laughs> ช่างมันเนาะก็น่าจะเป็นเหมือนเครื่องเล่นญี่ปุ่นครับหรือว่าเครื่องเล่นทั่วๆไปนะครับที่ พอเราหยอดเหรียญลงไปเนี่ยแล้วมันจะดันเหรียญลงมาเนาะดันลงมาเรื่อยๆนะครับโอเค เราหยอดเหรียญเลย นี่ครับเราก็ หยอดตรง แถวๆนี้นะครับเพราะว่าเหรียญมันจะตกแล้วนะครับหยอดไปเรื่อยๆครับพยายามนี่ครับได้มาแล้ว1เหรียญ ไป2เหรียญ3เหรียญครับ ตรงนี้จะตกแล้วนะครับ ดันโอ้โหอันนี้พลาดนะครับพลาดนะครับผมไป double click นะ ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่ ดันแถวๆนี้ก่อนนะครับ ไปโอ้2เหรียญ2เหรียญ โอเค แถวๆนี้แถวๆนี้แถวๆนี้นะครับขออีกสัก2เหรียญครับ โอ้ โห เขา reset มาให้ใหม่นะครับ ดัน เอาคืนมาได้ไหมอ๋อไม่ได้ครับแสดงว่าไม่ได้นะครับไม่ได้คืนครับ โอเคถ้าไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไรนะเราก็ดันตรงนี้ออกมานะครับดันตรงนี้ออกมา เฮ้ยหรือว่าดันตรงนี้ให้เหรียญมันเพิ่มนะครับโอเคไป แสดงว่าถ้าเรายิ่งหยอดนะครับเหรียญยิ่งเพิ่มนะครับโอ้โห โอเคมาดันตกลงมาให้หมดนะครับได้อีกได้อีกได้อีกเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นั่นแหละดันอีก โอเคน่าจะประมาณนี้นะครับก็ หยอดให้ได้1เลเวลนะครับเนี่ยมันเป็นเลเวลของกล่องนะครับก็ให้มันเต็มนะครับถ้ามันเต็มเนี่ยเราก็จะได้อีก50เหรียญเนาะ เหรียญนี้ไปทำอะไรครับเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ครับแลกเปลี่ยน ก็ สามารถมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะ <laughs> พวกชุดอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวขอดูนะครับว่าชุดเป็นชุดแบบคล้ายๆแบบสไตล์แบบนินจานะสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างเท่เหมือนกันนะสำหรับชุดนะครับอันนี้รองเท้านะครับเราดูแค่ชุดพอแล้วก็อันนี้ครับฉายาครับผมฉายา Critical กับบล็อกเนาะ Game Master ผู้ไม่พ่ายแพ้นะครับถือว่าฉายาเนี่ยค่อนข้างเท่เลยทีเดียวสำหรับ คำว่า Game Master เนี่ยมันเหมือน GM อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับก็เก็บให้ได้250เหรียญนะครับพยายามเข้านะครับคุณผู้ชม ต่อไปอันนี้น่าจะเป็น เครื่องอะไรเอ่ยเครื่องที่เอาไว้ตกแต่งบ้านหรือเปล่านะครับนี่ครับไอเทมบ้านเนาะ โอเคเราสามารถเอาไปแต่งบ้านได้นะครับแต่ ที่แน่ๆเลยนะครับที่เราควรจะแลกนะครับนั่นก็คือฉายานะครับพยายามเอาให้ได้ฉายาก่อนนะเพราะว่าฉายาเนี่ยมันค่อนข้างเป็นฉายาที่ limited เนาะ อ่ะส่วน แฟชั่นเนี่ยแลก ได้ก็แลกนะครับถ้าเหรียญพอแล้วก็พวกของแต่งบ้านเนี่ยแลกได้ก็แลกนะส่วนข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ต่อไปนะครับเราไปดูก่อนว่ากิจกรรมจำกัดเวลาเนี้ยที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูตรงนี้ดีกว่ากิจกรรมต่อไปนะครับก็รถเข็นขนมฤดูใบไม้ผลินะครับก็เดินไป ครับตัวละครเราจะเดินไปนะครับ โอเคเดินไปเดินไปนี่นะครับทำเค้ก ทำเค้กทำเค้กยังไงล่ะทีนี้นะครับกดรับดูซิ อ้าวได้จากไหนเอ่ยนะครับไม่รู้นะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอ อนุญาตอ่านรายละเอียดแป๊บหนึ่งนะครับผม 1. ร่วมกิจกรรมเทศกาลเพื่อรับ วัตถุดิบในการทำเค้ก 2. ส่วนผสมในการทำเค้กได้แก่แป้งน้ำตาลไข่และครีมต่างๆ 3. คุณสามารถใช้ครีมแต่ละชนิดได้สูงสุด1ชิ้นและสามารถใช้ส่วนผสมหลักได้มากกว่า1อย่างได้แก่แป้งน้ำตาลและไข่ 4. สามารถใช้ส่วนผสมในปริมาณที่แตกต่างกันเพื่อทำเค้กที่แตกต่างกันได้ 5. แต่ละครั้งคุณค้นพบสูตรเค้กได้สำเร็จคุณจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ 6. ใช้เค้กที่เตรียมไว้โดยตรงเพื่อรับรางวัลมากมายคลิกเพื่อดู คลิกที่เค้กเพื่อดูอ๋อ7. เบาะแสของสูตรที่ซ่อนอยู่ในเค้กโปรดใส่ใจกับคำอธิบายของเค้ก โอเคนะ ก่อนที่เราจะทำเค้กเราก็ต้องมาดูนะครับความ การใส่ใจในการทำเค้ก <laughs> เพื่อนะครับ นี่ครับสำหรับเค้กอันนี้นะ นอกจากครีมซากุระแล้วให้ลองใส่แป้งจำนวนมากและไข่จำนวนมาก และน้ำตาลทรายขาวในปริมาณที่เหมาะสมก็แสดงว่า เนี่ยเขาพยายามบอกสูตรในการทำเค้กอยู่นะครับ ว่าทำยังไงนะก็นั่นแหละ ใส่แป้งจำนวนมากและไข่จำนวนมาก อ๋อมันจะมีจำนวนมากนะครับ แล้วก็จำนวนเหมาะสมนะครับสำหรับไข่นะครับแล้วก็อันนี้อะไรนะครับ เหมาะสมอ๋อ โอเคเนาะถ้าใครอยากได้ก็ลองมาอ่านดูนะครับ ว่าเค้กแต่ละชิ้นเนี่ยทำยังไงนะ ส่วน พวกแป้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนนะว่าได้จากอันไหนบ้าง อ่ะผมเจอแล้วครับสำหรับไอ้ส่วนผสมของเค้กนะก็ นั่นแหละครับ สามารถมาซื้อได้ที่นี่เลยครับ ร้านค้านะผม <laughs> สามารถเลือกส่วนผสมหลักหนึ่งอย่างได้นะครับ แป้งไข่น้ำตาลทรายขาวนะครับเป็น สมบัติที่เอาไว้ทำเค้กนั่นเองนะพวกส่วนผสมที่เอาไว้ทำเค้กนะครับ แล้วก็ครีมนะครับ ที่จะเอาไว้ทำเค้กเช่นกันนะครับ ค่อนข้างมีราคานะ ถ้าใครคิดว่าคุ้มนะครับ หรือว่า ไม่คุ้มยังไงนะครับ ก็คิดเอาเองนะครับ <laughs> ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ ส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าของรางวัลจากเค้กเนี่ยมันได้เป็นหยดน้ำตาอะไรพวกนี้นะ แล้วก็นะครับ สำหรับวัตถุดิบเค้กอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เราสามารถหาได้ฟรีนะ จากนี่เลยครับ <laughs> Active นะครับ Active รายวันนะค่า Active รายวันนะครับเขาจะให้กล่องวัตถุดิบส่วนผสมมานะครับสำหรับการทำเค้กนะครับผม ตอนแรกก็นึกว่าจะต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ <laughs> เขาก็ยังแบบมีแจกให้เรานะครับเหมือนกันนะมีแจกให้นะครับ เป็นไปได้เว้ยมีแจกให้นะครับ ก็ นะครับใครที่เล่นนะครับ ก็อย่าลืมมาทำ พวกนี้นะครับ จะได้ค่า Active นะครับ ที่มันขึ้นค่า Active ให้นะครับนี่นะครับเนี่ยครับ เก็บให้ครบครับ แล้วก็มากดรับของรางวัลเนาะในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเราก็จะรับแค่พวกอันนี้เนาะที่จำเป็นสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็คือวัตถุดิบในการทำเค้กนั่นเอง หาได้จากการเล่นทุกวันนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้จะเป็น login รายวันนะครับ login รายวันก็ เสร็จสิ้น quest รายวันเนาะเนี่ย quest ประจำวันนะครับ ก็ผมก็ยังไม่ได้ไปทำนะสำหรับ quest ประจำวันครับ แล้วก็ มันมีให้ login อยู่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กดเข้ามาครั้งแรกเนี่ย มันจะได้เลยนะเขาจะให้กดรับเลยนะครับ1ครั้งเนาะ น่าจะกดรับไปแล้วครับ ถ้าใคร ยังไม่ได้กดรับก็มากดรับนี้ login รายวันนะครับ ก็มากดรับได้นะครับ เนี่ยเข้ามา login ทุกวันนะเพื่อเอาเหรียญไปหยอดตู้นะครับผม <laughs> ตู้นี้นะครับ ตู้นี้ ตู้พวกเครื่องหยอดเหรียญนะกิจกรรมอันนี้นะครับ บ้านบอลลูน ต่อไปครับน่าจะเป็นบ้านบอลลูนนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนครับ บ้านบอลลูนนี่ไงบ้านบอลลูนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ บ้านบอลลูน สำหรับบ้านบอลลูนเนี่ยเขาจะให้เลือกรางวัลก่อนนะ ในส่วนที่ผมเลือกเนี่ยผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ กับอันนี้นะครับ เป็นของที่หาค่อนข้างยากครับ ไอ้อันนี้มันได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่มันใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจะทำให้เราตาม พลังของคนอื่นทันนะครับ ในส่วนของเหรียญ fairy นะครับ ไม่ใช่ดิหิน fairy นะครับ ที่เอาไว้กดเปิดกาชานะครับ ก็ อันนี้ก็ได้นะ ถ้าใครอยากยังขาด fairy อยู่นะครับ ก็สามารถเอาไปกดก็ได้นะ แต่มันจะใช้ดวงค่อนข้างเยอะนะครับ ในการกดนะครับ ผมก็เลยเอาชัวร์นะครับผมจะเอาหินไว้อัพอาชีพนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ เอาไว้อัปเกรด fairy ของเรานะครับ ให้มันเลเวลสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราอัปเกรดในอาชีพครั้งหนึ่งเนี่ยสำหรับหินที่อาชีพที่ผมเลือกมาเนี่ย ถ้าเราอัปเกรดอาชีพครั้งหนึ่งนะครับพลังของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทีละ 6,000 6,000 ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ พอๆกับการได้ fairy มาแล้วเอาไปผสมนะครับ ประมาณนี้ผมก็เลยเลือก2อันนี้มานะครับสำหรับรางวัลที่1นะครับ ในส่วนของรางวัลที่2นะผมก็ ยังคงเลือกนี่นะครับ3อันนี้นะครับ อันนี้ยังผมไม่เลือกนะ เพราะว่า เราสามารถการันตี fairy ได้แล้วไง อันนี้คือการันตี fairy เราจะเลือก fairy ที่เราต้องการมาได้นะครับ แล้วก็เหรียญตู้กาชาแฟชั่นเอามาทำไม เอามาไว้เป็นการเปิดแฟชั่นนะครับ เพราะว่า ตู้หน้าหรือตู้ถัดๆไปเนี่ยไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถเก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเปลืองเงินที่จะต้องเติมมันนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หินอาชีพเราก็ยังคงรับมานะครับ ส่วนกรอกลงกรอกรูปอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปเอาก็ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การเพิ่มค่าพลังของตัวละครเราให้สูงสุดนะครับ ต่อไปนะครับ รางวัลที่3นะครับ ผมก็จะ เลือกนี่ครับ อันนี้นะ อันนี้คือหินอัพ fairy นะครับ แล้วก็อันนี้หินอัพตัวละครนะน้ำยาอัพการ์ดตัวละครนะครับ แล้วก็ อัพเครื่องอะไรนะเขาเรียกว่าอุปกรณ์เทพเจ้าอะไรสักอย่างนี่แหละเอาไว้อัพนะครับ แล้วก็ผงเอาไว้อัพ rune นะครับ แล้วก็อันนี้เอาไว้อัพเลเวลของ fairy นะครับ ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับใช้ค่อนข้างเยอะนะ ใครจะเลือกใครจะไม่เอาอันนี้แล้วเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นอัพ skill นะครับ หรือว่า อันนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ถ้าใครแบบ ไม่อยากได้นะครับ ก็เลือกอันอื่น แต่ผมมองว่าสิ่งอื่นๆที่ อยู่ในเกมเนี่ยเราสามารถหาได้นะครับ แต่อันนี้นะครับเราต้องเติมเงินซื้อนะครับ ต้องเติมเงินซื้อเท่านั้นครับ หรือว่าพวกโปรโมชั่นนะครับ ถ้าไม่เติมเงินซื้อก็ต้องไปสุ่มกาชาฟรีเพื่อให้ได้มันมาครับ ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินจริงนะ ราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับ โอเค เราก็เลือกมาเลยนะครับ ถ้าเราได้ขึ้นมาก็โอเค ต่อไป นี่ครับ รางวัลที่4นะผมก็เลือก มาเลย ไม่รู้จะเลือกอะไรนะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ อันนี้ก็มีประโยชน์นะ แต่มันหาได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เติมตังเหมือนกันนะครับ ก็เลือกมาเลย ส่วน อันนี้ก็เป็นเหรียญกาชานะครับ เราสามารถหาได้จากกิจกรรมแหละ แต่เราก็สะสมได้ไปเรื่อยๆ ส่วนอันนี้ก็เลือกมาให้มันครบนะครับ อันนี้ก็ให้ค่อนข้างเยอะเนาะในการอัปเกรด fairy นะครับ แล้วก็อัปเกรด skill ของเรา ถือว่าค่อนข้างดี โอเค พอเราเลือกเสร็จนะครับ กดยืนยันเลยนะครับผม ยืนยันสะสมรางวัลใช่ไหมยืนยันสะรางวัลนะ กดเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลังจากยืนยันแล้วจะไม่สามารถแก้ไขรางวัลได้นะครับ เลือกดีๆนะครับ แล้วก็กดยืนยันครับผม เลือกกลับไปเลือกดีๆก่อนว่าเฮ้ยมันโอเคหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่โอเคกลับไปเลือกใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยมากดยืนยันนะครับ หลังจากเรายืนยันเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะ ให้กดนี่ครับ ยิงลูกโป่งนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเลยครับวันนี้รางวัลที่1ผมอยากได้รางวัลที่1นะ เรามาเลือกกันดีกว่าว่ารางวัลที่1เราอยู่ไหนนะครับ ยิงได้รางวัลอะไรไม่รู้ นะครับ ก็น่าจะได้รางวัลที่3นะครับ โอเค กดใช้ครับผม เนี่ยผมได้มา180,000 EXP นะครับ เพื่อไปเอาอัพเพื่อไปอัพ fairy นะเพราะว่า ยิ่ง fairy เราเลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเรากดทะลุของเขาไปเนี่ย เขาจะเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะมี EXP ที่สามารถอัพได้ครบนะ ประมาณนี้ แล้วก็เหรียญตรงนี้นะหาจากไหนนี่นะครับ <laughs> ใครจะเติมก็ได้นะครับ หรือว่ามันจะมีกิจกรรมอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะมีกิจกรรมอะไรว่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ผมพยายามหาของฟรีให้อยู่นะ นี่ครับ อ่ะ มันเป็นกิจกรรม login ทุกวันนะครับ ก็วันที่15นะครับ อย่าลืมเข้ามา login นะครับ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จนะครับ ก็ ขอเข้าไป login นะครับ แล้วก็ login ได้กี่วันวะ1นะครับ2 3 4 5 6 7เขาจะให้เหรียญเรามาทั้งหมด7เหรียญนะครับ ทุกคนก็ ไปสุ่มเอานะครับ ว่าจะได้ของตามที่เราเลือกหรือเปล่านะครับ ก็ใน บ้านบอลลูนนั่นเองนะครับ กิจกรรมมีถึงวันที่ 21 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 7 วันนะครับ ในการเล่นกิจกรรมนี้นะครับ ก็ ขอให้คุณผู้ชมนะครับ โชคดีนะครับ <laughs> ได้รางวัลที่ต้องการนะครับ แล้วก็รางวัลที่เราอยากได้จริงๆนะครับ โอเคเนาะแล้วมีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูให้นะครับ อันนี้ร้านค้าเทศกาลเราไปดูร้านค้าเทศกาลก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ซื้อได้นะครับ อันนี้ดอกซากุระเราสามารถมาซื้อได้นะครับ แต่ก็นะครับ ถ้าใครสายเติมนะครับ ก็เติมเลยนะครับ ผมว่า มันก็บางอย่างมันก็คุ้มบางอย่างก็ไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าใครรวยอยู่แล้วนะครับ ก็เติมเติมไปครับ <laughs> เป็นการสนับสนุนเกมไปในตัวเนาะ ผมก็เติมบ้างไม่เติมบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเติมเพื่ออะไรที่จำเป็นนะครับ จะไม่ได้แบบเติมซื้อทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 22 นะครับ เราก็จะมาดูกันอีกนะครับ ว่ากิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มีอะไรแจกฟรีบ้าง หรือว่ามีอะไรที่เสียเงินบ้างนะครับ ก็ นะ ให้มันแบบ รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่รู้เกี่ยวกับกิจกรรมนี้ครับ ว่าต้องทำยังไงเนาะ ผมก็มาทำให้ดูแล้วนะครับ ว่ากิจกรรมนี้มันต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้าง ไหนๆผมก็มีเพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโยนลูกโป่งเลยแล้วกัน เพื่อจะเอาของรางวัลใหญ่นะครับ ใช้ 40 เพชร ปักได้ละ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ 40 ไม่พอนะครับ ก็คือเหรียญไม่พอนะ <laughs> มันจะคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับไอ้อันนี้นะครับ ถ้าใคร มีเงินนะครับ ก็เติมเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ <laughs> ของรางวัลถือว่าคุ้มไหม ถ้าได้ไอ้ล่างๆเนี่ยก็ไม่คุ้มนะครับ ข้างบนเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีหน่อยนะครับ แต่เป็นไปได้นะครับ อย่าไปเติมมันเลยนะครับ <laughs> เราเล่นนะครับเราเล่นนะครับ ก็สนับสนุนเกมบ้างนะครับเนี่ย แล้วก็มีของรางวัลสะสมด้วยนะสำหรับที่เราเปิดไปนะครับ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดแบบยิ่งทวีคูณขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีนะมันเปลืองนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับ สำหรับผู้เล่นสายฟรีเนี่ยคือแบบร่วมไม่ได้เลยครับ กิจกรรมนี้นะครับ ได้แค่7ดอก7เหรียญเองนะครับ7เหรียญ ในการมายิง1ครั้งนะครับ มันก็ใช้1เหรียญครั้งที่2ใช้2เหรียญครั้งที่3ใช้4เหรียญ ใช่ปะ ถือว่า มันไม่พอครับผม <laughs> ไม่พอแล้วยิงได้แค่3ครั้งเองนะครับ ยิงลูกโป่งได้แค่3ครั้งนะครับ เพื่อที่จะลุ้นรางวัลใหญ่นะครับ แล้วรางวัลมีกี่รางวัลครับ เรามานับกันดีกว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15รางวัลนะครับ ยิงได้3ครั้งครับ ก็ สำหรับสายฟรียิงได้3ครั้งก็นั่นแหละ เกลือเกลือกันไปนะครับ ถ้าใครโชคดีก็โอเค ถ้าใครโชคไม่ดีก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือนี่ครับ fairy นะครับ fairy ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ ใครอยากได้ตัวไหนก็ถ้ามีงบมีอะไรนะครับ ก็จัดเลยครับสำหรับผมเนี่ยไม่มีงบแล้วนะครับ <laughs> ในส่วนของเกมนี้คือไม่มีงบแล้วนะครับ เดี๋ยวขอกดฟรีรอบนึงแล้วกันนะครับ ปึ้งครับ ก็ตามที่เห็นครับผมเกลือ ถ้าผมเลือกนะ ผมจะเลือกตัวนี้นะ เพราะว่า buff เขาค่อนข้างเยอะนะครับ
花精霊と絆を結べば
มี3 อันเลยนะ skill เขาค่อนข้างเยอะนะครับ
強くなれるとでも。
แล้วก็ skill แต่ละอย่างนี่คือเป็นสายควบคุมสาย debuff นะ
なんて純粋なのかしら。
เหมาะกับคนที่แบบเอาตัวเข้าไปแลกนะครับ แต่นี้ก็
道が続いている限り
ทำ damage นะครับสายทำ damage สายทำ damage ก็จะเป็นพวกนักเวทอะไรพวกนี้นะครับ
旅はやめないわ。毎日晴れだったらいいのにな。
อันนี้ซุ่มโจมตีเราโจมตีเป็นกลุ่มก็คงจะเป็นนักเวทครับสำหรับผมเนี่ย ต้องเอาตัวเข้าไปแนบนะครับ ก็ผมจะเลือกตัวนี้นะ
花せ。
ใครจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เลยครับ มากดฟรี1ครั้ง ขอให้ได้ ปึ้ง โอ้โห ฟ้ามาเลยนะครับ ช่างมันครับ เกลือครับ <laughs> ในที่สุดก็คงจะหมดแล้วนะครับ วันที่22วันที่22นะครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ ว่ากิจกรรม อะไรมาใหม่นะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรมาใหม่ กิจกรรม ที่มันให้เค้กให้อะไรนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับ มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ